ตื่นเช้าแล้ว น้ำโชคตื่นเช้าแล้ว บินใหญ่เลยป๊าป๊าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย มาตีน่าคนแตนตาบินใหญ่เลยเพิ่นนะ <laughs> เช้าเบ๊ปะ เขาตื่นแล้วออกมาจากข้างล่างแล้วครับ ออกมาจากข้างล่างแล้วครับ ผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายเพิ่นนะป๊าป๊ามาดูครับพึบปีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยปลาว่าข้างนึงไม่ออกเลยลูก ข้างหนึ่งมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นนะ ทำความสะอาด ตื่นขึ้นมาตอนเช้าออกเห็นแสงแดดนี่พึบพึบพึบเลยหาวด้องด้องเลย ความสุขของมันเนาะ แม่ดูสิลูกแม่ดูสิ แม่ดูสิขีดได้สวยอย่างขีดได้สวยปะ แม่ทำไว้ให้หมดเมื่อคืนเนี่ยเปลี่ยนรังให้คนเฮ็ดห้างให้ <laughs> เมื่อวานนี่ผูกต้องแต่งต้องแต่งตัวอย่างเลย ผูกไว้ให้มันเก็บให้มันมันโดดตอกแตกตอกแตกไกลหน่อย ใช่ไหมลูกกินคำเดียวเองตอนเช้ามันยังไม่หิว น้อยผลละมันจะหิว ไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสิหนูทำอะไรไหนแม่ดูสิ <laughs> บราบะบราบะผลไม้ จะจับลงมามันจะโดดตกลกลก แอบมองขีดขนขีดกาย ขีดกายใหญ่เลย ข้างนั้นน่ะลูก โอ้ยสารพัดเกียกี่หูกี่ตา พุ่นน่ะขนกำลังสิถอนออกอีก ขนล่วงนี่ น้ำโชค น้ำโชคน้ำโชคน้ำโชคครับ น้ำโชคน้ำโชคทำอะไรลูก น้ำโชคทำอะไร น้ำโชคทำอะไร บนโจโน่หรือยังพิโคล่า น้ำโชคทำอะไรห้ามมองไปฝั่งโน้นนะแม่ไม่ให้ไปนะลูกอย่าไปเอียงท้ายเอียงหัวไปบ้านเขา ขี้ข้านตามจับ เราจะเรียกขึ้นมาได้หนูไม่บินไม่เป็นอยู่แม่เมื่อยคอยยืดคอยยาวเรียกหนูอ่ะลูก ถามไปปุ่นเอิญจนเมียเพื่อเงาะสิเกาะแกะเกาะแกะขึ้นมาได้ตาม เพราะว่ามันบินขึ้นมาท่านเป็นบินแต่เป็นลงบินลงอะเป็นอยู่ ใช่ไหม เสียงไก่ลูกเสียงไก่ ไหนแม่ดูหน้าตอนเช้าดื้อๆหน่อยสิ ไหนดูหน้าดื้อๆหน่อยเพื่อนดูหน้าดื้อๆหน่อยเพื่อน คิดหอดตายห่าเลยไป มันน่ะสิคิดหอดแม่แม่คิดหอดหนูนะแต่หนูจะคิดหอดแม่เลย แม่ยังมีพี่แดงนะลูก พี่แดงพี่จุด ไหนให้แม่ดูสิ โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย ใครเนี่ยมาแอบดูน้อง น้องทำอะไรลูกน้องจุนครับ น้องมันอยู่เด้เห็นปะปากสิ น้องอยู่เด้เนี่ย ลูกหล่อน้อยของมาม่า อะไรแม่ว่าห้ามห้ามจีโร่ของน้องนะลูก อันนี้หนูจะกินไหมลูกเนี่ยลูกเนี้ยน่าอร่อยจะตายเนี่ยแม่สะเก็บให้เมื่อวาน เนี่ยดำๆเนี่ยจะกินไหมลูก จิกเองจิกเองต้องให้แม่บีให้ใช่ไหม ปราว่าปราว่าต้องหัดเองลูกหัดเองต้องแอบมองพี่เขา แล้วเลย อร่อยนะนี่ไง มาแก๊กอะไรลูกนี่ไงนี่ไงลูกพี่คลานี่ไง ไม่เอามือแม่ อย่าไปยุ่งกับมือแม่จะกินก็กินปราว่า มือแม่ลูกมือแม่นั้น กินหน่อยอะนิดนึงไม่เอาละ อย่าดื้อนะจะไปไหนก็ไป อย่าเขี่ยทิ้งนะตีนะ เอาน้ำให้ กินน้ำนิดนึงมาตีน่ะรักก็ กินกิน อ่ะ บราบ้ากิกะ พอแล้วยัง ห้ามลงนะไม่ใช่ที่ลงนะน้ำหรอกน้ำ พาไปดูลูกแบล็คเบอร์รี่ เกิดก็ไม่ได้ใส่ ลูกใหญ่นะนั่น นิ้วมือนางก็ใหญ่นะแต่ลูกมันใหญ่นะ ลูกอ้วนๆเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม มันกระโดกอยู่ค่ะดกพวง เอาเมื่อวาน เทถิงลงไป มันเกิดเอง อีกสักพักคงได้ถอนทิ้งเสียดายจังเลยเนาะ เพราะว่ามันจะลงไปอันนี้อันนี้เขาน้ำเขาอะ เพราะว่าไม่มีคิดไม่มีดินอยู่ข้างล่างเนี้ยมีแต่หินเด้อเอาหินมาใส่หินกวงๆไหมหมุนหินเบาๆน่ะอยู่ใต้พื้นหญ้าเนี่ยน่ะดกดกคนนะเห็นไหม ดกอะไรเงี้ยอยู่เด้อบ่แม่นว่าบ่ดกดกเขือเหลือง ผักแป้น พริก ใบบาซิลิโคโหระพาอิตาลี มะเขือผักแพรวเนี่ยเพิ่งจะโป่งขึ้นมาขึ้นเกือบมันบลอดกันเดี๋ยวก็ล่ามแล้วแป๊บหนึ่ง พรวนดินบ่อยๆเดี๋ยวก็ลาม ผักอีตูเพื่อนให้มาหนึ่งต้นกำลังสวยเชียวบะอื้อเหลืองไหมบะอื้อต่ำมันแก้วกะปิไหม อันนี้บักทั่วพุ่ม หมูไหมาต้นหนึงบักหอยกินก็เลยเหลือต้นนี้ล่ะก็ต้องได้กินต้นนี้ล่ะ สงสัยบักอันบักทั่วฟักยาวมันตายเขาให้มาสองต้นได้ทั่วพุ่มต้นหนึ่ง หมัดกะเพราพริก ตั้งใจนิดหน่อยวันนี้ใส่ปุ๋ย ช้าหน่อยแต่ก็สวยอยู่เด้อ ปลูกช้ามากเลยต้นเท่า อะไรอะเรียกเล็กๆแบบนี้แห้งๆแง่งๆกันไหม ก็เลยขุนเอาจังหน่อย กับใหญ่ท่านอยู่ค่ะเดี๋ยวมันจะโอ้โหพักไส้ก่อนมันสิข้านไปคนละ ข้านไปอีกโดนอีกหลายอยู่ น้องน้ำโชคน้อยตื่นขึ้นมาวันนี้ไม่ห่าวเลยกินแล้วเหรอลูกกินหมดแล้วเหรอ ดูแม่โอ้ยบราว่าเดี๋ยวแม่ดูให้หน่อยยมเลยเหรอลูกไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสินี่ไงนี่ไง โอ้ยดื้อจังมันดื้อมันดื้อมันดื้อไหนหนูนี่ไงไม่ให้หนูกินเยอะๆกินสิลูกกินสิ เอาไหมอ่ะ บราว่า มันจะมันจะแล้วชักกว่า กว่าด้ากว่าด้แล้วชักกว่า ตกตกอะ ตกตกอะตกตกแล้วชักกว่า กินสิลูกกินสิแมลงวันก็เก็บ แมลงวันอ๋อคายออกบราว่า รีบกินรีบกินกินชีส จี อืม ขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอลูก ไหนให้แม่ดูสิให้แม่ดูสิแม่ทำอะไรให้ โอ้ยทำลังทำลังกระถางอ่ากล่องอาหารผลไม้ ไม่ต้องคอยยืดคอยยาวไปฝั่งบ้านนู้นนะขี้เกียจตามเรียกเฮ้ยดื้อครับ แม่เหรอ แม่เหรอหนูโดดไม่เป็นเหรอลูกโอ้ยเห็นอันนั้นไปไกลมันโดดไม่เป็น ถั่วงอกถั่วงอกเล่นถั่วงอก <laughs> เอาถั่วงอกไปซุก โอ้ยเอาถั่วงอกไปซุก เดี๋ยวแม่ไปดู ไหนดูซิเอาไปซุกไหน ถั่วงอกมันกินได้นะลูกกินได้มันเป็นผักนะเอาไปซ่อนโอ้ยจะซ่อนทำไมยัดไปทุกมุมเลยลูกมืดจังโอ้ยมันมืดเกินไป โอเคนะ มืดโพดมืดโพด ดอกผักติ๋วหน่อย <laughs>